เอาเดี๋ยวดิ
พูดไม่ออก คนเหนือ
เปลี่ยน sway bar ครับสาเหตุที่เปลี่ยนเป็นไงอ่ะว่ามา มันเสียงมันดังไง มันดังไง
มันดังเหมือนไก่หิวข้าว
เอาไปข้างนี้ก่อนมั้ย ชัดเจนนะ
เลื่อนเลยด้วย อืม ไม่น่าจะเหลือแต่
เออ
ไม่รูดอ่ะอืมตัวหนึ่ง เอาเดี๋ยว ออกมา
เอาคอนมาตีอันนี้ ตีเข้าไป งัดออกมา งัดออกมา
น็อตมันหวานนะครับต้องไม่ใส่เกลือครับ
มา
ตอบส่วนมือก่อน รู้แล้วนะ
ขันยังไงวะแต่ เต้ยบอกกูหิวข้าวแล้วเว้ย